สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ กับเซลไอรีนค่ะ
เซลตาครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับรถอะไรคะพี่ตั๊ก
Toyota Wish นะครับ
ค่ะ Toyota Wish
ปี 07
ปี07สำหรับใครนะคะ ที่ตามหารถครอบครัว 6 ที่นั่งนะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะคะ ในราคาเบาๆ
ก็เป็นอีกคันนะที่น่าสนใจ
ใช่ เปิดตัวล้านกว่า ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยเฉลยกันนะคะเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนหลักๆนะคะ
เดี๋ยวราคาเราไปคุยกันตอนหลัง
อันนี้นะคะเป็นไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์เนาะฮาโลเจนนะคะ แล้วก็เป็นไฟแบบเขาเรียกอะไร เป็นโฉมสองอะมันจะเป็นแบบลูกแก้วแล้วนะคะ ถ้าเป็นโฉมก่อนมันจะยังไม่ได้เป็นลูกแก้วแบบนี้นะ
ใช่
ก็ เขาเรียกอะไร ทำงานคล้ายๆแบบซีนอน มีความแบบส่องสว่างขาวๆนิดนึงนะคะ ไปด้านล่าง มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สายไปเดี๋ยวพาดูชมรอบคันก่อนนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถรวมๆกันนะครับคันนี้
นะคะ ก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกโฉมสองใช่ไหมของ
ใช่ครับเป็น sport touring โฉม2
2.0 Q Sport Touring นะคะ เป็นโฉมสองนะ
ไปดูในส่วนของล้อนะครับ
คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 225 45 R18 ลงแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูปียางซิ ยางปี 2019 นะคะ ยางปี 2019 ก็ใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งเลย ก็ประหยัดเงินใน
เดี๋ยวดู
กระเป๋าไปอีกสักพักหนึ่ง
นี่นะครับ ก็คือยางปี 19 นะครับแต่เนื้อยางเนี่ยยังนุ่มอยู่นะครับ
ดอกยังเหลือ
พูดถึงก็ยัง เดินทางไกลได้อยู่นะไม่ใช่ว่ายางปี 19 แล้วเนี่ย
ใช้ได้อีกพักหนึ่งค่ะ ก็ประหยัดงบประมาณในกระเป๋าของลูกค้าไปอีกพักหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็สำหรับยางคันนี้นะคะ ก็
มาดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อย
ไปค่ะ
ครับผม
คันนี้ก็มือจับเขาเป็นสีดำเนาะ
ใช่
สีดำแล้วก็มีเขาเรียกอะไร
คีเลต
คีเลตนะคะ
ปุ่ม
ติดมากับ มือจับประตู
นี่ครับกุญแจก็จะเป็น
เป็นแบบ
รีโมทนะครับแต่ภายในเนี่ยอาจจะต้องไขใช่ไหมไม่ใช่ push start ใช่ไหมคันนี้
smart center lock ใช่ ไม่ push ค่ะ ไม่ push นะคะ ก็เอามาแกะขอบยางให้ลูกค้าดูหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับก็คือรถเนี่ย มีการเขาเรียกนะทำสีมาใช่ครับแต่เรายังรับประกันในเรื่องของชนหนักอยู่
มีการทำสี ชนหนักค่ะ มันรับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอน
เดี๋ยวมา ดูในด้านของ
หัวน็อต
รอยน็อตต่างๆหน่อยนะครับว่า ได้ขยับบ้างไหมนี่นะครับก็คือรอยน็อตด้านข้างเนี่ยด้านข้างประตูนะครับก็คือยังไม่มีการขยับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
นะคะ
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ตากล้องนี่รีบจริงๆหิวข้าวไง
ไม่ขยับก็หมายความว่ารถไม่ได้มีการชนนะคะด้านข้างเข้ามาแน่นอนเดี๋ยวแกะขอบยางนะคะ
ครับผม เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของตะเข็บกันหน่อยนะครับ
ให้ลูกค้าดูรอยเม็ดอาร์คนะคะ รอยตะเข็บนะว่าเดิมไหมนะคะมีการชนเข้ามา
นี่นะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ รับประกันแน่นอนนะครับว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับ
ค่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ เอาไว้เผื่อซื้อรถมือสองไม่ซื้อที่เราก็ได้นะคะ เก็บไว้เป็นความรู้
ก็สำหรับฟิล์มเท่าไหร่60เนาะ ประมาณ60รอบคัน
ไม่แน่ แต่ว่าฟิล์มมาติดมาแล้วค่ะ ก็ไม่ร้อนนะคะ ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งเลยแหละ ตีสนุกเลย ไปดูฝั่งทางด้านท้ายกันนะคะก็
มาดูกันในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยนะครับ
สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้4จุด แล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลัง มีกล้องถอยหลังตรงนี้นะคะ
แล้วก็ มีไฟเบรกดวงที่3นะ
ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ที่สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ
อยู่ที่ สปอยเลอร์
พร้อมเสาอากาศ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ข้างในนิดนึงข้างในด้านหลัง
ภายในห้องโดยสารด้านหลัง
นี่นะครับ ก็คือเบาะเนี่ยเบาะหลังเนี่ยมันสามารถปรับเอน
พับได้ค่ะ
นอนมาได้
พับแบบเรียบได้เลยอะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอาลงยังไงเนี่ย ไม่มีแรงเลยพี่ตั๊ก <laughs> เดี๋ยวลองพับดู
ดูนะครับ ติด
ติดเบาะค่ะ ก็ดูข้างนี้ก็ได้
อันนี้ติดเบาะอยู่หน่อย
เนี่ยนะคะ ก็สามารถพับราบเรียบไปได้เลยสำหรับอาจจะแบบมีเก็บสัมภาระเช่นแบบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆสักใบ 2ใบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับถ้านั่งกัน4คนนะคะ
ใช่
แต่ถ้ามี6คนก็พื้นที่เก็บสัมภาระก็
ก็จะน้อยลงไปแต่ก็ยังใส่กระเป๋าเดินทางได้สัก
จะแคบลงนิดนึง
2-3 ใบอยู่นะ
ใส่ได้แต่ว่าอาจจะแบบใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็
ใบเล็กๆก็ได้สัก 2ใบ
คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เครื่องยนต์อะไรไปค่ะ ค่ะก็มาถึงด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 1,998 ซีซี 150 แรงม้า ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ดูนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตั๊ก
สตาร์ทให้ฟังนะ ให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย
ลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันดูนะคะสำหรับ Toyota Wish 2.0 Q Sport Touring นะคะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะคะ ชึ่งเดียวติด ชึ่งเดียวติดนะคะ
นี่ครับเสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ รถ ไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้
นะคะรถไม่เคยผ่านการไม่ดมแก๊สนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิม นะคะ เนี่ย นี่นะคะ ก็ยังมีสติกเกอร์ของ
น้ำยาแอร์
น้ำยาแอร์อยู่นะคะ แต่ว่าเคยเขาเรียกอะไรนะเคยถอดทำสี
ทำสีครับผม
ฝากระโปรง แต่ว่าไม่ได้มีการชนหนักนะคะ เพราะว่าคานยังเป็นคานเดิมอยู่
ใช่ครับ อ่ะก็มาดูภายนอกก็ประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับภายในกันหน่อยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะหรูหรา
มี เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับรถปี07นะคะ
ขนาดไหน อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับสำหรับในด้านภายในตอนหน้านะ
ภายในห้องโดยสารนะคะกับ
ใช่
Toyota Wish เนาะก็โดยรวมหลักๆนะคะ ก็คือภายในส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะคะ จะเห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วแหละว่าดำหมดนะคะพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ ตัดกับตัวที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็ หลักๆก็กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะคะทั้ง4บานเลยนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ
เดี๋ยวไปดูในส่วนของแอร์ มาดูในช่องแอร์นะครับสำหรับ ทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีแค่4ช่องนะแต่ Toyota Wish เนี่ย
ค่ะ
ให้มาถึง6ช่องนะครับก็คือ
อ่า
ด้านหน้าทางซ้ายเนี่ย2ช่องนะครับแล้วก็ด้านคนขับอีก2ช่องแล้วก็จะมีสำหรับตรงนี้นะครับ
อ่า อ่า
ด้านบนเนี่ยจะมีให้อีก2ช่องนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับอีก2ช่อง
ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส
ก็คือแอร์ประมาณเนี้ยิ่
งที่ทีนชอบก็คือเขาได้เป็นแอร์แบบ auto แล้วคือปกติอะ รถปี07อะเขาจะยัง ส่วนใหญ่เลยแทบจะไม่มี
ก็แก๊กเหรอแอร์ก็แก๊ก
ใช่มันจะเป็นแอร์แบบ manual มือหมุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเป็นแอร์แบบ auto แล้วนะคะ ก็ ดูสะดวกสบายหรูหราสำหรับเหมาะก็ ถูกแหละ เปิดตัวล้านกว่าก็สมราคาเขานะคะสำหรับคันนี้
แล้วก็ในส่วนของวิทยุไม่ใช่วิทยุเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเปลี่ยนมาวิทยุเป็นของ JVC นะครับสามารถสัมผัสได้ไหมคันนี้
อ่า สัมผัสได้ค่ะเชื่อม
สัมผัสได้นะ
CD นะคะ USB เชื่อมบลูทูธรับโทรศัพท์ผ่านรถได้เลยนะคะ
ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ
ก็จะมีโหมดบลูทูธอ่ะ นะคะลูกค้าสามารถเชื่อม Wi-Fi ฟังเพลงบาบาได้เลย เกียร์ก็จะเป็นหุ้มหัวหนังนะคะ ก็มีความแบบคล้ายๆรถตู้เนาะ
ใช่
คล้ายๆรถตู้หุ้มอยู่ด้านหน้า
ก็คือมัน ที่ทำตรงนี้คือมันจะเหลือเนื้อที่ตรงนี้
อ่าใช่ค่ะ
นะ
ก็จะเหลือเนื้อที่ด้านหน้าเพิ่ม
ใช่ นี่ไงที่เหลือเนื้อที่ไว้ทำไมนี่พักแขน
พักแขนเออแต่อันนี้ชอบนะส่วนตัว
ใช่พักแขนส่วนตัว
คือชอบเพราะว่า มันดูไม่เหมือนใครเลยมันดูแบบของใครของมันอะไรเงี้ยแบบอาณาจักรฉันอะไรเงี้ย
มันทำดูให้เป็น VIP นะเยอะเยอะเลยอ่ะ
อ่าใช่แต่ว่า ชอบเบาะนะชอบเบาะเขาคือมันอบอุ้มสรีระเราแล้วก็นั่งสบายค่ะคิดว่าขับทางไกลไม่น่าเมื่อยแล้วก็น่าจะเหมาะกับการขับทางไกลเพราะเครื่อง2,000อ่ะ
สบายนะ ใช่
น่าจะวิ่ง
ใช้สบายอยู่แล้วทางไกล
น่าจะวิ่งทางไกลได้สบายสบาย
และประหยัดด้วยนะคันนี้ไม่ได้กินน้ำมันมากเท่าไหร่นะครับเห็นรถ
ค่ะ
ครอบครัวขนาดเนี้ย
อ่าแต่ดู maintenance ง่ายนะเพราะว่าเป็นโตโยต้าเดี๋ยวเราลองไปดู
ใช่ ห้องผู้โดยสารตอนที่ 2ตอนที่ 3นะว่า
ห้องโดยสารมาก อ่ะ ว่ามันจะแคบหรือเปล่านั่งสบายไหมไป
บ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่2 นะครับ
เออเออมีพักแขนด้วยอะ
เนี่ยอันเนี้ย
ชอบ
มัน
อันนี้ feel แบบเหมือนนั่งพวกเอาผาดเลยอะสบายนะถ้าแบบว่าเปรียบเทียบเหมือนนั่งข้างหลังอะแบบถ้ามีคนขับให้แล้ว
ใช่
<laughs> ถือว่านั่งสบายกว้างขวางแล้วก็ไม่เมื่อย
แล้วก็เนี่ยเบาะเนี่ยมันจะไม่ติดกันนะครับก็คือ เขาเรียกอะไรอะ เวลาเราเข้าออกนะสำหรับตอนที่3เนี่ยมันก็เปิดประตู
ค่ะ
เดินเข้ามาช่องกลางเนี่ยไปถึงตอนที่3ได้เลยคือไม่ต้องพับเบาะ
ไม่ต้องพับเบาะถ้าแบบส่วนใหญ่รถที่เป็นหกที่นั่งเจ็ดที่นั่งส่วนใหญ่จะพับเบาะเพื่อให้คนที่แบบขึ้นไปตอนหลังสุดเนี่ยได้ขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาก็ทำพื้นที่ช่องว่างเหลือ
ครับผม
แต่ว่าลินชอบนะเพราะว่าเออมันมี
ส่วนตัวมันเป็นเก้าอี้ส่วนตัวเลย
เออพักแขนของใครของมันแล้วก็แบบไม่ได้แบบปกติมันจะเบียดกันใช่ไหม ก็จะมีอีกที่หนึ่งตรงนี้อะไรเงี้ยโดยส่วนตัวชอบนั่งสบายค่ะ feeling คล้ายๆแบบพวกนั่งรถ VIP
แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีที่เกี่ยวของนะครับที่เกี่ยวของก็จะมี ในด้านหลังของเบาะคนขับและคนนั่งข้างนะครับเนี่ยมันก็จะมีที่เกี่ยวของนะ เอาไว้เกี่ยวถุงพลาสติกหรือว่า
นะคะ
อะไรอะ
แก้วน้ำเยตงเยติอะไรอย่างนี้
แก้วน้ำนะ
แล้วก็ฝั่งคนขับก็จะมีเขาเรียกอะไรช่องเก็บเอกสารอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่มาดูนี่หน่อยนี่พื้นนี่เห็นเรียบๆอย่างนี้
มา ถ้ามองตาเปล่าเอ๊ะอะไรนะ
คืออะไรเอ๊ะมันคืออะไร
อะไรนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับ
เปิดดูนะคะ
เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะครับ
เก๋ไก่สไลเดอร์นะคะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนตอนที่3เลยว่าในตอนที่3เนี่ย มันจะนั่งสบายขนาดไหนนะ
ค่ะ
กับรถ6ที่นั่งสไตล์นี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวลองไปดูไป
อย่าบอกหน่อย โอเค
ลองปรับดูค่ะ
อย่ามา
เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปดูนะ ใช้คำว่าปีน
นี่นั่งนี่นั่งนี่
เหมือนเรียกหมาเลยไม่ใช่
ก็
ลองดู
ในส่วนของ ตอนที่ 3เนาะ
แต่ตัวเนี้ย ไอเบาะเนี้ยปรับสุดนะ ปรับสุด
สุดไหม
สุดค่ะ
เดี๋ยวลองปรับสุดดู
สุดตัวเนี้ยปรับสุด เดี๋ยวเราเอาหัวขึ้นก่อน มีหัวหมอนมาสอง
สองอันก็6ที่นั่ง
หัว มันก็พอดีแหละรองรับศีรษะพอดี
ก็คือถ้าในตอนที่3เนี่ยถ้าปรับเบาะสุดเนี่ยเข่าก็จะมีแอบติดนิดๆ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าคนนั่งกลางตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะลินว่าไม่สุดหรอกเพราะว่า
ใช่โดยปกติเขาก็อาจจะไม่ปรับ
พื้นที่ตรงนั้นอะพื้นที่ตรงนั้นอะจะเหลือแต่นี่เราลองปรับสุดให้ดูว่า
ขนาดนั้นนะ ใช่
อาจจะมีแบบ ก็ถึงเข่าอยู่แต่ไม่ได้เมื่อยนะเพราะว่าเบาะเขาทำมาแบบว่า
แอบติด
แบบเป็น slope นิดนึงอะค่ะ
มันเอนได้อ่ะมันเอนได้จนแบบเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยสุดนี่เลยเราก็จะนั่งแบบพิงสบายไม่แคบนะส่วนตัวสำหรับลินลินว่าลินชอบลินว่ามัน
มันดูโล่งมันดูโปร่งอะมันไม่เหมือนกับ
ไม่แคบนะคะ
รถเขาเรียกอะไรพวกเหมือน SUV นะที่เป็น6ที่นั่ง
บางรุ่นนะคะที่ว่าด้านหลังจะดูแคบอึดอัดนะคะสำหรับคันนี้
ที่มัน ใช่
สำหรับส่วนตัวชอบเพราะว่า นั่งสบายดีไม่อึดอัดไม่รู้สึกว่าเป็นกระป๋องหรือแบบ ต้องมายัดยัดยัดอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย
และข้างหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับถึงมันจะไม่มีเขาเรียกแอร์ราวนะตรงเพดานหรือว่าแอร์ข้างนะแต่แอร์ข้างหน้าเนี่ย
แต่แอร์ถึงนะ
เข้ามาถึงนะครับ
ถึงนั้นนี่ขนาดรถไม่ได้วิ่งนะปกติรถวิ่งมันแต่แอร์
ใช่
คอมเพรสเซอร์มันจะทำงานมากกว่านี้อีกแต่ว่าเนี่ยรถไม่ได้วิ่งก็
เขาทำมาโป่งอะแอร์มันเลยมันถึงอะ
มาถึงใช่ค่ะไม่ได้รู้สึกว่า หายใจไม่ออกอึดอัดอะไรนะข้างๆก็จะมีเป็นเหมือนที่วางแก้วนะคะสองฝั่งนะคะ ที่วางแก้วสองฝั่งเลย
เดี๋ยวมาดูก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นเหมือนที่วางใส่ของ
ที่เก็บของนิดหน่อย
ทั้งสองฝั่งนะเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็
เนาะ ใช่ใช่
โดยรวมก็โอเค ส่วนตัวชอบ ถ้านั่งถึง6คนหรือมีลูกเล็กอีกสักคน2คนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบครอบครัวน้อยๆพ่อแม่ลูกลูก2คน
โดยส่วนมากเนี่ยครอบครัว6คนก็ถือว่า ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถ้าไปไหนไปไหน6คนเนี่ยถือว่าใหญ่
ที่ ไปไหนมาไหน6 คนใช่ไหม ถ้าเยอะกว่านั้นก็คงต้องเหมารถบัสแล้วครับ
<laughs> อาจจะเป็นรถตู้รถบัสรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยหยอก่เล่นนะคะก็โดยส่วนตัวชอบแล้วก็สภาพภายในไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าหลังคา
ใช
เบาะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ
สวย ก็จะอาจจะมีรอยย่นนิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรหลังคายังสะอาดดีอยู่นะ
ใช่
ถือว่าสะอาดมากๆเลยแหละแล้วก็มีเขาเรียกอะไรจอเพดานให้ด้วย
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
นะคะ
Toyota Wish นะครับ 2.0 เนาะ
ค่ะ
Sport Touring
Touring นะคะ
ตัวนี้เป็นตัว2นะครับ
Sport Touring 2 นะคะเดี๋ยว
ใช่แล้วก็ ภายนอกภายในรวมๆเนี่ยถือว่า ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่ารถกับรถปี07นะ
ค่ะ
ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ย สนใจนะครับว่า สภาพเนี่ย มันเป็นอย่างที่เรารีวิวไปไหม ลองเข้ามาดูได้นะครับ
เข้ามา test drive นะคะได้เลยนะคะก็ฝากโชว์รูมเราไว้นิดนึงของเราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะคะก็
ใช่
ถ้าลูกค้า
วิ่งมาจากเพชรเกษม
วิ่งมาจากถนนเพชรเกษมนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้ามา
มุ่งหน้าบางบัวทองนะคะ จะอยู่ตรง สะพานเกือกม้าแรกเลยค่ะ
วิ่งเข้ามาสัก 2-3 กิโลนะก็ถึงแล้ว
ประมาณ 2กิโลได้ก็จะเห็นสะพานเกือกม้าอยู่ขวามือโชว์รูมเราก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะป้ายตัวใหญ่ๆเลยบิ๊กคาร์ป้ายสีเหลืองๆก็
ใช่
แวะเข้ามาทดลองขับหรือว่าเข้ามาดูรถอื่นๆกันได้นะคะเพราะว่าของเราเป็นโชว์รูมที่ใหญ่มีรถให้เลือกมากกว่า200กว่าคัน ไม่ต้องห่วงเลยไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็มีหมดนะคะก็เข้ามาดูกันได้
ครับผม
นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องราคากันหน่อยนะครับว่ารถ
ค่ะ
Toyota Wish เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยล้านกว่าๆเนี่ย
ค่ะตอน
ไอปี07แล้วตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่จะคุ้มราคาขนาดไหน
เหลือเท่าไหร่นะคะ ค่ะไปค่ะ
อ่ะเราก็มาดูในส่วนของเรื่องราคากันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับรถ Toyota Wish นะครับเปิดตัวอยู่ที่ล้านกว่าๆเนาะ
ป้ายแดงออกป้ายแดงก็จะอยู่ล้านกว่า
ใช่แล้วตอนนี้รถมันปี 07รถ10กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ตอนนี้ทางบิ๊กคาก็ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
นี่เลยค่ะ 359,000 บาทนะคะ
ครับผมก็เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาโปรดีๆให้ลูกค้าหน่อยถ้าดูมาจากคลิปนี้ค่ะ
ถ้า ลูกค้าสนใจเนาะ ใช่ก็มีส่วนลดให้ 10,000 บาทแล้วกัน
นะคะก็จะเหลือ 349,000 บาทนะก็เดี๋ยวมีสวิตดูแลรักษาก่อน
ครับผม บริการหลังการขาย
ออกไปด้วยนะคะ
ก็จะมีฟรีค่าแรงตลอดการใช้งานนะครับแถมไปด้วยกล้องติดหน้ารถนะครับน้ำมันเต็มถัง
ค่ะ นะคะ
พอไหม
ก็
ขัดเคลือบแก้ว2 ครั้ง
นะคะ
เอาอะไรอีก
<laughs> เอาเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะ
แถมเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยว อยากได้อะไรมาคุยกันดีกว่า
นะคะก็ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Wish เนาะ คันนี้นะคะหรืออยากจะชมรุ่นอื่นๆนะคะอยากให้พวกเรามารีวิวอีกก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้เรา
ก็ต้องลาไปก่อนนะ
ทั้งสองคนก็ต้องลาไปก่อนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>